สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูต้นเก๋ากี้นะคะ ต้นเก๋ากี้เราเริ่มแข็งแรงแล้วเนาะ เราปลูกดูตรงโคนต้นเขานะคะ นี่ โคนต้นเขาเริ่มเป็นต้นใหญ่แล้วเนาะ เราปลูกเป็นริมรั้วนะคะ นู่นอีกกอหนึ่ง เขาแตกเป็นกอนะคะตอนแรกจะมีต้นเดียว เหมือนต้นนี้เนาะ ต้นนี้ต้นใหม่ก็กำลังขึ้นเนาะ เนี่ยอันนี้คืออันใหม่เขากำลังขึ้นนะคะ อันนี้ต้นเก๋ากี้เรา เดี๋ยวจะแตกเป็นกอละเดี๋ยวจะเป็นรั้วนะคะ นี่อีกกอหนึ่ง แล้วนู่นอีกกอหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มมีลูกละ อันเนี้ยเดี๋ยวให้ดูว่า พอเขาโตไปเนาะปีที่แล้วเราตัด พอเขาขึ้นมานะคะเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย อันนี้คือ จากตรงนี้นะคะ เนี่ยต้นนี้ขึ้นมาขึ้นมา เรายังตัด เรายังตัดแต่งไม่สวยเนาะ เราก็มาตัดตรงนี้ มาตัดตรงนี้นะคะ ทีนี้เขาก็จะแตก แตกบานออกไปอีก แตกบานออกไปอีกเต็มเลยนะคะ ปีนี้เราคิดว่าเราจะตัดใหม่นะเพราะว่า ตัดสูงเกินไปตรงนี้ ตัดสูงเกินไป เพราะตรงนี้ก็จะอ่อนลงมา ดูตรงที่ตัดกิ่งเขาใหญ่ ไอ้ต้นที่เขาแข็งแรงมายังต้นเล็กอยู่เลยนะคะเดี๋ยวไปตัดต่ำๆไว้ดีกว่า เดี๋ยว ปีนี้เราจะตัดตรงนี้นะล็อกนี้ดีกว่า ประมาณสัก สองฟุตนะคะ เราตัดสี่ฟุต เราตัดสี่ฟุตตรงนู้น สูงเกินไป ไว้ให้เขาแตกบานมาก็จะพอกับพอดีกับรั้วนู้นพอดี อันนี้ให้ดู ให้ดูลูกเขานะคะนี่ ลูกแดงๆเพราะว่าเขาเยอะกิ่งตัดแต่งมันเยอะแล้วมันก็จะ ลูกห่างๆเนาะไม่สวยยังไม่ดกนะคะเพราะว่า เรายังตัดแต่งเรายังเก็บใบเก็บอะไรเขายังไม่ไม่ได้ เราก็เรียนรู้ไปนะคะ อันนี้ดอกเขาสีม่วงๆเขาจะมีออกเรื่อยๆนะช่วงนี้ อันนี้ออกดอกเอ้ยลูกเขาอ่อนๆอันนี้ลูกเขาอ่อนๆนะคะยังไม่แดง เขาจะเป็นแบบนี้มีดอกแล้วก็มีลูกอ่อนๆยังไม่แดง ตัวที่แดงก็จะ เป็นแบบนี้นะคะเก็บกินได้เลยนะคะ อันนี้เราก็กินประจำเนาะนี่ เดี๋ยวเรากินเลย เราชอบกินนะคะบำรุงเลือดนะคะ อันนี้คือบำรุงเลือดเราชอบมาก อืม ก็จะหวานหวานเปรี้ยวๆ แก่จัดก็จะหวานหวาน แก่อ่อนๆก็จะเปรี้ยวๆ จะมีอีกดวงนี้ลูกใหญ่ ดูเราตัดแต่ง ตัดแต่งยังไม่ได้ข้างบนยังจะรกๆหน่อย ข้างล่างยังจะโล่งๆ เดี๋ยวเอาลงมาต่ำๆเนาะปีนี้ มุมนี้นะคะ มุมเก๋ากี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้เห็นลูกเนี่ย ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ คือตอนเราซื้อมาเขาปลูกต้นไม้ทำรั้วนะคะ ต้นนี้ แต่เราไม่เอา เราจะให้เขาตาย ให้เขาตายไปพร้อมๆกับต้นเก๋ากี้เราโตนะคะ เราก็เลยแบบค่อยๆเล็มค่อยๆแทะเข้าไปเรื่อยๆ เข้าไปตรงนี้ไม่ได้อะ ลูกใหญ่อยากกิน นี่ตรงนี้จะมีเห็นลูกใหญ่ๆเก๋ากี้เรา มุมนี้ฝั่งบ้านนู้นก็จะเป็นที่เลี้ยงนกเนาะเขาจะเอาอาหารให้นก อาหารไว้ให้นก นกก็จะมากิน แล้วมาเจอเก๋ากี้เราจะเหลือไหมเนี่ย ตอนนี้เขายังไม่รู้เนาะ ถ้าเขารู้คงไม่เหลือ แต่ช่วงเนี้ย นกไม่ค่อยออก มันช่วงหน้าแล้ง นกเขาบินไปเขตร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าเขตหนาวนกก็จะบินไปเขตร้อน ไปแถวไทยแถวเอเชียทางนู้นนะคะ ค่อยมาดูสวนรกๆเก๋ากี้ของเราอะ ฝั่งนู้นเราลองตัดไปแล้วสองต้นกิ่งกิ่งก็จะเห็นกิ่งเก๋ากี้มั่ง ฝั่งนี้ ยังรกเป็นป่าทั้งต้นไม้ทั้งอะไร เดี๋ยวเราจะมา ตัดออกวันนี้นะคะ อันนี้เราตัดได้แล้วนิดนึงเนาะสองต้นเมื่อกี้ ตัดออกตัดตกแต่ง ตัดตกแต่งจนกว่าเขาจะสวยนะคะ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ เพราะเราว่าจะเก็บจะอยู่นานอยู่นะคะที่นี่ ให้ลูกเราเรียนจบมีการมีงานทำเนาะก่อนจะไปไทย เราก็จะ เป็นรูปเป็นร่างเป็นสวนพอดี เราก็จะได้ เก็บไว้พักผ่อนเวลาเราอยากมา เราอยากไปไทยเราอยากกลับมานี่ ดู อันนี้ลูกเล็ก เขายังต้นไม่แก่ ถ้าเขาต้นแก่นะ กิ่งหนึ่งนี่แบบโห เยอะกว่านี้นะคะ เราก็จะเล็มหากินไปเรื่อยๆ โอ้ยเล็มหากินเกาเกะ ไปตัดตรงนู้น ไปตัดตรงมุมนู้นให้เสร็จนะคะวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณทุก ซับสไครบ์ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรา ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ